ในระหว่างปีพุทธศักราช 2398 องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านเดินทางไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร ได้ไปอ่านตำนานลานเงินที่มีคนนำมาถวายที่วัดเสด็จ ทำให้รู้ถึงวิธีการสร้างพระเครื่องตามวิธีของฤาษี11 ตน อีกทั้งยังพาไปขุดค้นหาพระในเจดีย์วัดพระบรมธาตุที่พังทลายลงมา พบพระซุ้มกอและพระตระกูลทุ่งเศรษฐีที่แตกหักจำนวนมาก ถึงวันกลับท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตก็เก็บเอาพระที่แตกหักกลับมาผสมผงพระรอดผงพระสุพรรณผงพระซุ้มกอผงพระนางพญาที่ท่านเก็บสะสมไว้ก่อนหน้านั้น มาสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีวัดระฆังอย่างพิถีพิถัน มองดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเนื้อพระมีสีคล้ายงาช้างและแตกลายงาคล้ายสังคโลก มองเห็นมวลสารต่างๆสวยงามไม่เหมือนพระสมเด็จรุ่นใดๆที่สร้างมาแล้ว เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์เมื่อปีพุทธศักราช 2407 ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชรมาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่าต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลยหาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนเสาะแสวงหากันมากเพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์และร่ำรวยมาแล้วมากมาย นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่าพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่วและยังหายากไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล พระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งนั้นเนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง่าย ตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันตังอิ้ว หลวงวิจารณ์จิรนัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิดท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขายจึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากันเกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่ มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น นอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วงและนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือ พระภิกษุพ่วง พระภิกษุภู ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินทร์ พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย พระภิกษุแดงพระภิกษุโพสามเณรเล็ก และหลวงบริรักษ์โรคาพาธแพทย์หลวงรัชกาลที่ 4ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆัง เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีอยู่เสมอๆการผสมผง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่น ผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหผงมหาราชมาใส่บาตรและเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบ แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอาน้ำมันตังอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ที่ผสมผงพระของท่านโตมีขรัวตาพลอยปู่คำปลัดโฮและปลัดมิน ท่านเป้ง พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโต ลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเบญจภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุจงาช้าง 2. เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงาหรือลายคล้ายชามสังคโลก 3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ เนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ้วมากขึ้นแต่แข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่นๆ 5. ชนิดทรง3ชั้นมี3อย่างคือสีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง สีขาวสีขาวตุ่นๆมีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรีทางเมตตามหานิยม ทางดลบันดาลให้มีโชคลาภ ทั้ง3อย่างนี้มีขนาดเดียวกันคือกว้าง 4.1 เซนติเมตรสูง 6.1 เซนติเมตร โดยหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้ทำแม่พิมพ์ให้ คุณหลวงสิทธิ์หัวหน้าช่าง10หมู่ นายเจิมนายจรวงช่างหล่อคู่แฝด และช่างตกแต่งในพระราชวัง มีช่าง10หมู่ช่างบ้านช่างหล่อ ช่างต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอก ช่างอ่างทองและช่างอยุธยาแต่ละช่างก็แกะแม่พิมพ์มาถวายท่านโตกันเยอะแยะ ทุกคนที่แกะพิมพ์มาให้ท่านโตปู่คำว่าท่านโตว่าสวยทั้งนั้น เพราะเจ้าของแม่พิมพ์พระทุกพิมพ์มีเจตนาดีจึงเอามาถวาย นี่เป็นคำพูดของท่านโต ปู่คำว่าท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวยแม่พิมพ์นั้นไม่สวย พวกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมาย และผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้นจะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัดทุกพิมพ์ เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง หลวงวิจารณ์เจรนัยได้มาแกะแม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจังตอนได้เป็นสมเด็จแล้ว แม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เป็นแม่พิมพ์ที่แกะจากหินอ่อนแทบทุกพิมพ์จึงคมชัดและสวยงามมากกว่าพิมพ์ใดๆเมื่อเวลาจะสร้างนั้นสมเด็จมีดินสอเหลืองแท่งใหญ่อยู่แท่งหนึ่ง จะให้นายน้อยซึ่งเป็นง่อยและอาศัยอยู่กับท่านมานานแล้ว เลื่อยดินสอเหลืองออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำลงผสมกับเนื้อและเปลือกกล้วย ตำจนละเอียดดีแล้ว จึงให้นายน้อยกับพระธรรมถาวรช่วงช่วยกันพิมพ์พระลงในแม่พิมพ์ที่ช่างเทศและหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นคนแกะแม่พิมพ์ให้ใหม่เป็นแม่พิมพ์ขนาดเล็กรูปหลังเบี้ยฐาน3ชั้นเสร็จแล้วใส่บาตรเก็บไว้ในกุฏิชั้นในแล้วทำพิธีปลุกเสกวันละ3ครั้งคือเช้ากลางวันและหัวค่ำวัสดุที่ใช้สร้างพระ ท่านเจ้าประคุณพระเทพยานเทวีและมูลสุตาคโมวัดระฆัง อ้างคำบอกเล่าจากท่านเจ้าคุณพระธรรมถาวรช่วงซึ่งเป็นพระฐานานุกรมของเจ้าประคุณสมเด็จอีกต่อหนึ่งว่าการสร้างพระสมเด็จของเจ้าประคุณนั้นท่านใช้ปูนเปลือกหอยเป็นหลักเพราะเปลือกหอยด้านในมีมุกส่องประกายสดใส ผสมด้วยข้าวสุกเกสรดอกบัวขี้ไคลใบเสมาน้ำมันตังอิ้ว เนื้อและเปลือกกล้วยหอม ขี้ธูปในพระอุโบสถ ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆ เศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้ว และผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอที่เจ้าประคุณเขียนอักขระตัวขอมในเวลาลงเลขยันต์ต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทโถวัดระฆังอ้างว่า ได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วงศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่า พระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้น ยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพรรณพระซุ้มกอพระนางพญาขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลาย ส่งผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภมีความสำเร็จและแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมาถึงทุกวันนี้ ด้วยบารมีที่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านปลุกเสกเสริมไว้ ต่อมาปีพุทธศักราช 2399 พิธีปลุกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้าง กล่าวคือสมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้นไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน และวงสายสิญจน์จากพระประธานไปยังบาตรพระอาราธนาภิกษุทั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่า ช่วยกันปลุกเสกพระของฉันด้วย ทำเช่นนี้ตลอดฤดูกาลเข้าพรรษา ครั้นครบกำหนดไตรมาสแล้วสมเด็จก็เอาพระที่ปลุกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามเจดีย์ของวัดต่างๆเช่นวัดชีปะขาววัดศรีสุดาราม วัดตะไกรที่แขวงกรุงเก่า วัดระฆังวัดชัยโยอ่างทอง วัดบางขุนพรหม วัดอินและแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไป ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมาก แต่พอถึงอายุ62ปีท่านเลิกฉันหมากแล้ว เปลี่ยนจากการจับไม้ตะบันหมากมาเป็นการบริกรรม ชักลูกประคำจนถึงอายุ84ปี2เดือน5วัน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพ เมื่อเวลา2ยามวันที่22มิถุนายนพุทธศักราช 2415 ตรงกับวันแรม2ค่ำเดือน 8 ปีวอก ณ หอสวดมนต์วัดอินทรวิหาร หลังจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตมรณภาพไปแล้ว ก็มีพระสมเด็จที่สร้างโดยพระในวัดระฆัง อย่างเช่นหลวงปู่นาคที่สร้างคู่ขนานมากับเจ้าประคุณสมเด็จโต ออกมาสู่สายตาประชาชนจำนวนมาก นอกจากนั้นยังมีกลุ่มนักนิยมสะสมพระสมเด็จทำปลอมกันขึ้นมาอีกมากมาย ในระหว่างปีพุทธศักราช 2398 องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์